ก่อนทำเนื้อหาวันเกิดเดี๋ยวผมทักคุณปู่ก่อนละกันเพื่อที่จะ ทำการซื้อนะครับสำหรับทางด้าน อาหารวัว จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เขาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จี เงินก็ ถือว่าเหลือนะครับ ก็ประมาณนี้เหลือไว้ลงทุนอย่างอื่นด้วย ก็เตรียมไข่ต้มในบ่อน้ำแร่นะครับมอบให้สำหรับคุณปู่อาเดินมามุมนี้ ก็ บอกว่าของขวัญวันเกิดเหรอ แล้วก็คุยน่าจะ May คุยเกี่ยวกับหลานหลานสาวด้วยนั่นสินะ May เอ่อ flowers ดอกไม้น่าจะเป็นการรวบรวม นั่นสินะ May จึง จึงเก็บรวบรวมดอกไม้ไว้ไว้ก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนอันนี้ผมคาดเดาเหมือนกับว่าจะเอาให้คุณปู่หรือเปล่านะครับ โอเคก็ในเนื้อหาวันเกิดด้วยครับ น่าจะสั้นๆ